สามารถทำธุรกิจได้เลยไหม หรือคุณต้องมีอะไรมากกว่านั้นคะเฮีย
อืม
มีเงินหนึ่งก้อนคุณมีเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่แต่ถ้าคุณไม่มีไอเดียหรือว่าคุณไม่มี concept ในการคิดที่จะทำธุรกิจอ่ะคุณก็ทำอะไรไม่ได้
อืม อา
อย่างแรกคุณต้องมี concept ก่อน
ครับ
ค่ะ
คุณจะทำอะไร
อืม
เออ
คิดก่อนอย่างผมคิดผมจะทำหมูปิ้ง
ค่ะ
อืม
แต่ concept ว่าหมูปิ้งผมต้องแตกต่าง
เออ
อ่าอย่างน้องๆหรือเพื่อนๆอยากจะทำก็ต้องมีความคิดที่แตกต่าง
ค่ะ อา
แต่แตกต่างต้องถูกใจผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม ในวันที่เฮียเองเนี่ยท้อกับการทำธุรกิจเนี่ยค่ะ ใช้หลักอะไรที่บอกตัวเองว่า ฉันต้องสู้แล้วผลักดันให้เฮียมาถึงทุกวันนี้ได้
อืม
ก็คือไม่อยากจนไม่อยากจนไม่อยากไม่อยากจนคืออยากจะมีความมุ่งมั่นจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอยากมีเงินอยากมีบ้านอยากมีรถไอ้ตัวเนี้ยนะเรามีลูกด้วยมันเป็นแรงผลักดัน
ครับ อืม ครับ ผลักดัน
ผลักดันให้เราอะมุ่งไปเราไม่เหนื่อยหรอกครับเราไม่มีวันเหนื่อยนะถ้าเรามีความมุ่งมั่นเพื่อจะไปสู่จุดหมายของเรา
อืม ครับ
ค่ะความ
อืม